อ่ะนุ้ยอย่าเพิ่งไปมาแดงๆไว้ก่อน เดี๋ยวนะ ครับทริปสีแดงไม่มีแรงเดินค่ะ ธีมของเราวันนี้สีแดงนะคะ ไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันจ้ะเดี๋ยวไปดูข้างนอก เดี๋ยวกันถ่ายอาหารกันค่ะ นี่อันนี้ชุดแรกนะครับ บรรยากาศน่านั่งมากเลย เมื่อกี้ทางเข้าร้านไม่น่าเชื่อเข้ามาข้างในสวยงาม สวยงามไปดูบรรยากาศกันครับผม แหมเด็กๆมาสนุกสนานในการถ่ายรูป ไหมเป็นไงแม่นุช
ชอบมากเลยค่ะสวย
<laughs>
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ดีมากเห็นไหมนี่อันนี้ข้างนอกโซนข้างนอกนะคะ เราก็ขอไปนั่งโซนข้างในดีกว่าค่ะแอร์เย็นๆนั่งได้นานๆว่าไงนีน่า นีน่าจ๋า ดีไหมลูก นะคะบรรยากาศภายในร้าน เข้ามาก็สดชื่นร่มรื่นเดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนู้นนะคะ นี่ค่ะทีมงานของเราค่ะ นี่ครับผม สวยงาม อ่ะเธอ ถืออยากให้เห็นหน้าเขาด้วย มาด้วยจ้ะ <laughs> ธีมสีแดง เดี๋ยวไม่มีแรงเดินนะจ๊ะต้องเป็นสีแดงถึงจะมีแรงเดินวันนี้จะไปเข้าร้านโกรกแดงด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายบนโน้นช่วงนี้ถ่ายมากันแล้ว มุมนี้สวยอีกนะโอเคปิดได้แล้วลูก